เอออุบาทใช่ไหม
จะเปิดเพลงอะไรสักหน่อยเดียว
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดหรอกเดี๋ยวมันกวนสมาธิ
หลักไม่เปิดละ
เออ
โอเค
ไม่ใช่เหมือนตามันตอนนั้นอะอะไรอะเปิดเพลงจะไม่ได้ยินเสียงศัตรูอะ
<laughs>
อย่าเปิดเลย
โอเค
ลงไหนลงไหนสครูวะ
อืมสครูเขาว่าน่าตอนนี้น่าจะคนเยอะว่ะ
อ๋อเราลงไหน
อืม ยามยามมา
ญาตินายามันไม่ใช่ว่าคนเยอะกว่าเดิมเหรอครับ
<laughs> หรือจะลงนี่ดี
เออเออลงเลยนะ มันชื่ออะไรนะ
มิดล่าเหรอ
มิดล่าเอ้ยมิดล่าเอ้ถ้ามันเป็นตัวทีทำไมต้องมิดล่าด้วยวะมิด
เนี่ย อ๋อ มิท่าป่ะ
มิด อืมต้องเป็น
มิดอะไรสักอย่าง
ไมลาท่าปะไมลาท่า
มนุษย์ฟอก
ใช่ไมลาท่าอืม หรือไมเอลละหรือไมเอลท่าไมเอลท่า
อืม
ใช่เหรอวะ ทำไมเราไม่ลงโปชิโนกันวะ
เนาะ
เนาะโอ้โหไอ้เหี้ยกระดึกเอ้ยกระอึกน้ำตอนอีกอี อร่อย
คือนั่นอีอี
ใช่อร่อย
เอ้ยเขาเรียกง่ายๆว่ามีตาดีกว่าเมืองนี้
เออมีตา <laughs> มีตาฟ้ามีตา
โอ้โหโคตรเก่า
เอ้ยแต่ตอนนี้ก็ยังชายมี
ตอนนี้ยังมีอยู่ปะวะฟ้ามีตา
<laughs> มียังมีอยู่ยังมีอยู่
อืมยังมีอยู่อีกเหรอวะ
ใช่ใช่ยังไม่หายไปจากโลก รายการดีไง
อ่าก็รู้จักรายการจอจีเปล่า
อ๋อโคตรเก่ารู้จักรู้จักรู้จัก
ก็ชอบรายการนั้นมากเลยนะเว้ย
ทำไมวะทำไมถึงชอบอะ
อืม
ตลกดีอะ
อ่าผี
อ๋อผีอะ
<laughs> ชอบแค่นั้นเลย
เฮ้ยแต่ไอ้จริงแล้ว
ไม่เกี่ยวกับผี
กูไม่ชอบฟังเรื่องผีเลยวะ น่ากลัว
เขาชอบตั้งแต่เด็กละ
อ๋อเรื่องผีอะนะ
ใช่แล้ว เขาจะลองเล่นแบบ first person ดูฮะ
เหรอ
ดูว่ามันจะเป็นไง
แน่แน่ใจนะ
ตามไอ้ตาที่เล่น first person ตาก่อนนะเขาเล่นไม่จบแล้วเว้ยเพราะว่า เก็บเวลาไว้เล่นตอนนี้ดีกว่า
อ๋อ คิดว่าจะมีคนอยู่เมืองนี้ปะ
ไม่เขาไม่มีเชื่อครับป่ะเชื่อดิต้องเชื่อแล้ว
อ่าเชื่อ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 กันแหละ
เออ มาดูกันว่า first person กับ third person อันไหนฝีมือเขาจะอัพกว่ากัน
เหรอ
เออ
ไอ้ ไอ้อาจจะ first person กันแล้วนะมันอาจจะเล็งง่ายกว่าเดิม SLR เอ้ยระหว่าง SLR กับ SSR เอ้ย SSR what the fuck SLR กับอะไรนะ
SKS
เอออะไรแรงกว่ากันวะ
SR แน่นอน
<laughs> ทำไมคิดงั้นนะ
เพราะว่ามันอื้อหือ สามนัดแตกอ่ะขนาดก่อสามก็ยังสามนัดแตกอะ
อ๋อ
โคตรแรง
ไม่ใช่ว่า S SLR SKS ก็สามนัดแตกเหรอ
SKS สี่นัด
อ๋อสี่นัดแต่อาจจะยิงรัวกว่าใช่ไหม
ใช่ยิงรัวกว่าเอ๊ะ มันกดยิงเหมือนกันอ่ะมันกดยิงเหมือนกันไม่ได้
อ๋อ
ยิงทีละนัดเหมือนกันแต่ว่า SKS มันจะนิ่งกว่า นิ่งแบบโอ้โห นิ่งจัดๆอ่ะ
อ๋อ <laughs> ทำไมต้องเอาโจรใต้ใส่ชุดเดทด้วยวะ
เท่
<laughs> เท่ อ๋อความชอบ <laughs> ความชอบส่วนบุคคลใช่ไหม ความชอบผู้หญิงแบบนี้
<laughs> ไม่เว้ย
<laughs> ไอ้ก็
ไม่ค่อยจะปืนแฟร์พวก
อะไรนะ เฮ้ยเจอปืน flare เหรอ
ที่ปืนแฟร์
เออว่ะรอบที่แล้วเราอะไรวะเราได้ปืน
อืม
flare แต่ยังไม่ได้ใช้เลยน่าเสียดายว่ะ เออเออสวยสวยสวยเก็บไว้ตอนที่มันเอ้ยมันมีคนยิงอะ
ไม่แก้มือรอบนี้
เสียงปืนอะ
โอ้
สวยครับสวย โอ้โหวง อ่ะวงใกล้ๆนี่ว่ะ
โอ้โหปืนโคตรสุดยอด
ปืนเราปืนทำไมวะ
ดีด
ปืนอะไรอะใช่ปืนอะไร อ๋อเอสอ๋อเอ
เบอร์รี่
AKA เหรอเอ AKM อ่ะ
เบอรี่เบอรี่เบอรี่
อ๋อเบอรี่ เอ้ยใน mobile กูชนะได้ปืนนั้นเลยได้ไหม <laughs> ที่หนึ่งอะ
เอาได้จริงปืนมันก็ไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่ามันดีเพราะว่าอันนี้แหละ
ดีกว่าเท่าไหร่
เขาคุมปืนกากเอง
อ๋อเอ้ยแต่รู้สึกใน mobile มันไม่ดีเลยนะแทบไม่ดีเลยนะ นี่คนเอสยิงเอสอาหัวแตกรัวๆเลยขาก็แปะเข้ามา
เดี๋ยวไปเทียบกับ mobile ไป
<laughs> โอเคอ๋อโอเคโอเคยังไปเที่ยวกับ mobile
เฮ้ย mobile มันปืนแบบโอ้โหแรงที่น้อยจะจัด
อืมกินข้าวกับอะไรอะอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
โอ้ย กินกับอะไร ไม่ทำไมเสียงปืนน่ากลัวจังวะ
ผัดไทย แซ่บ
อืมแซ่บๆเลย <laughs> ทำไมต้องกินเวลานี้ด้วยวะ
เอามันหิวเนาะ
อ๋อ
เฮ้ยน่ายิงน่ายิงตอนเนี้ยฟุก
น่ายิงตอนอะไรวะ
ตอนนี้แหละ ได้รถหุ้มเกาะ
อ๋อ <laughs> อีกกูได้ยิงมึงแทนเหรอไป
<laughs> ไม่เอา
เอ้ยแต่รถทุ่งเกาะก็น่าสนใจอยู่นะ
เข้าว่าเราเข้าวงดีกว่าไหม
เหรอ เอออ่ะก็อาจจะดีก็ได้
ไปตรงไหนกันดีเอ่ย
อืมไปเลย
ฟาร์มไปฟาร์มก่อนแวะแวะฟาร์มก่อนก็ได้
ได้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 
เออเอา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  what the fuck
ฮะอะไรวะ
ลื่น
<laughs> ลื่นลื่นลงโดน damage ด้วย
ลื่นขี้โดน damage เฉยเลย อืม
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะกดเท่ากับอะ
อืม
เราไปผิดทางเลยนะ
ปังมีทางไป
เออ <laughs>
เห็นมาอยู่ตรงนี้พอดี <laughs> ก็เลยแบบ
อ๋อ
อืม
เห็นบางแค่ตรงนี้พอดี แต่กูบอกยังไงมันก็ไม่ผิดทางไงนั่นแหละ เออมีรถดรอปไม่ใช่รถดรอปหรอ
อืม อืม
เฮ้ย
อืม
พับพับพับ
อืม
ถ้าสมมตินะแก แกเล่นเกมแกเล่นเกมไปด้วยอะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น
ตะเกียบตก
ฮะ
ตะเกียบตก
อ๋ออ๋อ
อ่ะแค่ว่าอะไรนะ
ถ้าสมมตินะ แกแก cast เกมไปด้วยแล้วแกกล้าเอาข้าวมากินได้ไหม
<laughs> ไม่กล้า
<laughs> ทำไมอะ โอ้โหสองทาง เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
ไอ้ มีตัวเหรอฟก
ฮะมันมีอีกตัวหนึ่งอะยิงจากด้านขวาแต่ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงเขานะมันยิงไหนไม่รู้
อืม
กูตกใจเสียงมึงเนี่ย
ยังกินข้าวไม่อิ่มเลยอ่ะ เอากะเพรามากินต่อดีกว่า
<laughs> กระเพรามากินต่อ เอ้ยปกติแกกินจานเดียวก็อิ่มแล้วไหม
อืม ไม่รู้ทำไมวันนี้มันหิว
อ๋อหิวแต่นะ <laughs> เดินเดินติดกำแพงแบบอีกกีด้วยนะ ไออีอีมันย่อมาจากอะไรวะ อุ้ย
หืม
ไออีอีมันย่อมาจากอะไรวะ
เขามาแล้วสักอย่างนี่แหละ
อืม
เป็น แบบ error ประมาณ error
อ๋อ แต่รู้สึกว่ากูเห็นคนเอาไปทำมีมตลกตลกกันเต็มเลยนะ ตอนยีอีเนี่ย
แซบ
แสบๆหมวกสามเลยเหรอ
หมวกสอง
อ๋อ หน้าทรงโจรนึกว่าหมวกสาม มัน
น่าสงโจร
ทรงโจรในโดนใจอะ ตัวเนี่ย ดูอย่างเงี้ยเหมือนอย่างกับหมวกสามอะ
<laughs> เออว่ะ เอา what the fuck
<laughs> อะไรวะอะไรวะ
กดแท็บแล้ว ไอ้ Discord ขึ้นเฉยเลย
อ๋อ แท็บ E C นะ
ไม่รู้ เขาไปกด Ultimate Tab
เอ้ยแล้วแกว่ารอบนี้จะแชมป์ปะ เอ้ยคน
แชมป์อยู่แล้ว
ทิศ150ฮะเอ้าพับ
ฮะไม่ได้โดนเรายิงไม่ได้โดนเรายิงด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ไม่ตายวะเฮ้ย
อุ้ย
โคตรแม่น
อุ้ยเอ้ยยังมีอีกเหรอ พร้อม บกบัตรบัตรหมดเลย <laughs> บัตรหมดเลย
แซบ
ภาพมีกระสุนเขียวปะ
เขามีเดียว
อืม
มาจากตรงนี้มาตรงนี้อ่ะ
อ่าได้ได้ได้ ทำไมรู้สึกกูถามหากระสุนเขียวทุกทุกตาเลยวะ
เอ้า
อะไรวะ
หลงเก็บโทษ
โอ้โหหมวกสามพับหมวกสามใกล้พังกับหมวกหมวกสองเลือกอะไรดี หมวกสามครึ่งหนึ่งกับหมวกสองอะ
หมวกสามครึ่งหนึ่งเขาว่าหมวกสามครึ่งหนึ่งดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ ทรงโจรคุงเรียกงี้แล้ว
อืมเอาละ อืม เดินติด .exe
ก็นึกว่าทำอะไร ไปไหนไปไหนกันดีไปไหนดี พับพับไปไหนกันดี
แป๊บหนึ่งดูแมปดิ อืม
ทรงโจรคุงไปไหนดี
โอชินก
โปชินก โปชินกพ่อมึงอะเออไปไปไปโปชินกก็ได้
เกือบสำลักน้ำ
สำลักน้ำตายแล้วทีกี
ตกปัก กินกัน กดเท่ากับหน่อยละกัน
ทำไมต้องแต่งตัวแบบนั้นด้วยวะครับฮะทำไมต้องแต่งตัวแบบนั้นด้วย
มันมีชุด <laughs> ก็มันมีชุดอ่ะ <laughs> อยากลองใส่ดู
อ๋อ
เปิดไม่ได้อะ อยากไปอิงแคมป์ว่ะ
อิงลิชแคมป์เหรอ
ปีนี้เราไม่ได้ไปใช่ปะ
ปีนี้ไม่ได้ไปไปไม่ได้ไป
airdrop เลยไหมฟุก
airdrop เหรอเออเอ้ยได้ของแล้วใช่ไหมได้พวกอาวุธแล้วใช่ไหม
ได้ละได้ละ
เออยิงเลยยิงเลยรอบนี้แหละ เอ้ยไปยิง เออไปยิงตรงเนี้ยพับยิงตรงตีนเขาอะเราจะได้ดักยิงคนด้วย เดี๋ยว
ตรงนี้นะ
เอาตรงนี้เลยก็ได้เออเออตรงนี้ก็ได้
อยู่ไปเลย
รถจุงมารถทุ่มเกาะจุงมา
ทุ่งกดจงมา ขอรถทุ่งก่อนหน่อยละกัน